สวัสดีค่ะ มาพบกับกินอยู่แบบบ้านๆ Preeya chanel ค่ะพี่น้อง มื้อนี้สิพามาเฮ็ดกับข้าวค่ะ เมนูมื้อนี้เป็นอาหารจีนเนาะค่ะพี่น้อง อาหารจีนที่กินกับข้าวต้มค่ะพี่น้อง จะพามาทำผัดหนามเลียบนะคะ ส่วนผสมก็จะมีกระเทียมสับค่ะ หมูสับค่ะพี่น้อง อย่ามาบดอีกรอบนึงเนาะค่ะ แล้วก็หนามเลียบค่ะ หนามเลียบค่ะ เฮาบ่มีเม็ด เขาจะเอิ้นว่าหนามก๊วยหรือหนามบ๊วยนี่แหละค่ะพี่น้องนะคะ เขาจะเอิ้นประมาณนั้นค่ะ แต่ว่าถ้าเป็นหนามเลียบอีหลีเนี่ย มันจะมีเม็ดลี่ๆ ข้างในค่ะพี่น้อง อันนั้นบ่ต้องผัดก็ได้ค่ะพี่น้อง เอามากินกับข้าวต้มเลยนะคะ คนจีนเขานิยมจังซั่นนะคะพี่น้อง ไปอ่านฉลากแล้วค่ะพี่น้อง เขาเอิ้นว่าหนามบ๊วยค่ะ เวลาที่ไม่มีเม็ดนะคะ แต่ว่าถ้ามีเม็ดนี่เขาจะเอิ้นว่าหนามเลียบนะคะ แต่รสชาติมันจะเค็มค่ะพี่น้อง เห็นขาวๆ นี่คือเกลือทั้งนั้นเลยค่ะ ก่อนจะเอามาผัดแนะนำว่าให้เอาไปแช่น้ำก่อนนะคะพี่น้อง แช่น้ำทิ้งไว้ 30 นาที แล้วค่อยเอามาสับนะคะ มื้อนี้เยาจะมาผัดสูตรเยาสไตล์เยาค่ะพี่น้อง มาเบิ่งกันเนาะค่ะ บางคนเพิ่นก็จะผัดแบบว่าเอาหนามเลียบเนี่ยสับผสมกับหมูสับค่ะ ก็เอาไปผัด แต่ว่าเยาสิผัดแยกเนาะค่ะ การที่เราผัดหนามเลียบแยกนะคะพี่น้อง มันสิเฮ็ดให้มันหอมกว่ากันเนาะค่ะ มาค่ะ ก่อนอื่นมาลงมือเฮ็ดกันเลยค่ะ ใส่กระเทียมลงไป นี่ค่ะ เมนูนี้เฮ็ดกินกับข้าวต้มเลยจ้าพี่น้อง แต่ว่าข้าวต้มเยาบ่ได้เฮ็ดให้เบิ่งเนาะค่ะ สิเฮ็ดแต่หนามเลียบให้เบิ่งค่ะ เฮ็ดบ่ยุ่งยากนะคะพี่น้องนะคะ มื้อนี้ขอนอกเมนูเนี่ยเป็นอาหารไทยกึ่งจีนกึ่งไทยเนี่ยเนาะค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ ก่อนอื่นเราผัดกระเทียมให้เหลืองหอมค่ะ นี่ค่ะ เอาให้เหลืองเลยเด้อค่ะพี่น้อง เหลืองเหลืองเหมือนที่เราเจียวทำก๋วยเตี๋ยวสีเลยล่ะค่ะ นี่ค่ะ ผัดไปเรื่อยๆ นะคะ ไฟอ่อนๆ ค่ะ ถ้าไฟแฮงมันจะขมค่ะ พอเริ่มเหลืองแล้วค่ะ ให้ใส่หนามเลียบลงไปผัดให้หอมค่ะ มีรสชาติเค็มนะคะ เค็มคือเกลือเลยค่ะพี่น้องนะคะ เวลาการปรุงอ่ะ แนะนำว่าบ่ต้องเติมเค็มอีกเลยค่ะ นี่ค่ะ ผัดให้หอมค่ะ เมื่อหนามเลียบถืกความร้อน ถืกความร้อน ถูกความร้อนนะคะพี่น้อง ถูกน้ำมัน มันก็จะหอมชวนกินค่ะนะคะ อันนี้คือลองเฮ็ดเบิ่งเด้อค่ะพี่น้อง สำหรับผู้ใดที่กินข้าวต้มแล้วมักประเภทอาหารจีนจังซี่ค่ะ นี่ค่ะ หลังจากหอมแล้วค่ะพี่น้อง ใส่หมูสับลงไป นี่ค่ะ หมูสับเยาซื้อแบบบดแล้วมาแล้วล่ะค่ะพี่น้อง แต่ว่าเยามาบดเพิ่มอีก นี่ค่ะ ผัดไฟอ่อนๆ ยีให้แตกค่ะ ถ้าผัดไฟแฮงเกินไปค่ะ หมูสับเฮาจะกระด้างค่ะ เวลากินสิบ่แซ่บนะคะ ผัดไฟอ่อนๆ ค่อยๆ ผัดไปเรื่อยให้มันฮ้อน ให้หมูเฮาสุกค่ะ แล้วก็พยายามคลุกเคล้าให้หนำเลียบเข้ากันกับหมูค่ะ หาตะหลิวบ่เจอ เอาละค่ะ พอหมูเริ่มสุกค่ะพี่น้อง เปิดไฟแรงค่ะ เร่งให้หมูเราสุกเร็วค่ะ หลังจากนั้นค่ะพี่น้อง เราก็ปรุงรสด้วยน้ำตาลด้วยค่ะ เพราะว่ามันมีความเค็มอยู่แล้วนะคะ เฮาบ่ต้องไปใส่น้ำปลาหรือซีอิ๊วอีหยังเลยค่ะพี่น้อง ปรุงรสด้วยน้ำตาล นี่ค่ะ ใส่จะ 2 ช้อนนะคะ แล้วก็ชูรสนิดนึงค่ะพี่น้อง เพื่อตัดความเค็ม พี่น้องมักชูรสหลายๆ ก็ใส่ลงได้เลยค่ะ แต่ว่าจะใส่แค่นิดเดียวพอเป็นพิธี พอบ่ให้มันมีเค็มโดดแค่นั้นนะคะพี่น้อง นี่ค่ะ ยีให้เข้ากันนะคะ จะขออนุญาตชิมในนิดนึงค่ะ เวลาเฮากินกับข้าวต้มนะคะพี่น้อง เค็มแน่ก็บ่เป็นหยังเด้อจ้ะ เพราะว่าเดี๋ยวเฮากินกับข้าวต้มนะคะ โอเคเลยค่ะ หวานเค็มเห็นไหมคะ บ่ต้องใส่อีหยังเลยค่ะ แล้วก็ข้อเสียของหนำเลียบนะคะพี่น้อง ที่เขาแกะเม็ดมาแบบนี้ค่ะ พยายามอย่าเก็บไว้โดนเกินไปค่ะ มันจะเหม็นหืนนะคะพี่น้อง พยายามใส่ให้เบิดเร็วๆ ค่ะ บ่ซั้นสิหืน นี่ค่ะ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จค่ะ หมูผัดหนำเลียบ กินกับข้าวต้มอร่อยๆ นะคะพี่น้อง มาค่ะ เดี๋ยวยามาใส่จานให้เบิ่งจ้า แล้วล่ะค่ะพี่น้อง หมูผัดหนำเลียบ เมนูง่ายๆ แต่อร่อยค่ะพี่น้อง หลังจากเฮาจัดใส่จานแล้วนะคะ เราก็ปิดท้ายด้วยต้นหอมซอยและกระเทียมเจียวโรยหน้าค่ะ ส่วนต้นหอมกับกระเทียมเจียวนี่พี่น้องบ่ต้องใส่ก็ได้ ถ้าบ่มักกินเนาะค่ะ เราจะเอาหนำเลียบอย่างเดียวก็ได้ค่ะพี่น้อง แต่ว่าอยู่นี่ยาตกแต่งให้สวยงาม แล้วใส่แล้วมันก็ออกความหอมแซ่บไปอีกแบบนึงเนาะค่ะ แต่ว่าตามปกติที่เพิ่นเฮ็ดกินกันน่ะ เพิ่นจะบ่ใส่เด้อค่ะพี่น้อง จะไม่โรยด้วยกระเทียมเจียวแล้วก็ต้นหอม แต่ว่ายาโรยลงไปแล้วมันแซ่บค่ะ มันหอมทั้งกระเทียมเจียว หอม ทั้งใบหอมเฮานะคะพี่น้อง ชวนให้กินกับข้าวต้มแซ่บๆ ค่ะ เป็นเมนูง่ายๆ ค่ะพี่น้อง เฮ็ดอีหลีอีหลอนี่บ่ถึง 5 นาทีหรอกค่ะ ปั๊วะปะ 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 ผัดขึ้นปรุงขึ้น ส่วนมากมันมีความเค็มอยู่แล้วค่ะ เราเติมแค่น้ำตาลแล้วก็ชูรสนิดนึงค่ะ แต่ผู้ใดมักความเผ็ดนะคะ เติมพริกไทยลงไปค่ะพี่น้อง แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จค่ะ หมูผัดหนำเลี๊ยบเป็นเมนูอาหารข้าวต้มนะคะพี่น้อง นี่ค่ะ เป็นอาหารจีนนะคะพี่น้อง คนจีนเพิ่นนิยมกินกันค่ะ เพราะว่าหนำเลี๊ยบมันจะออกเค็มๆ อันที่หนำเลี๊ยบที่เอาเม็ดออกเขาเอิ้นหนามบ๊วยหรือหนามก๊วยนะคะพี่น้อง หนามบ๊วยนะคะ แต่ว่าถ้ามีเม็ดเป็นลี่ๆ เป็นเหมือนลูกรักบี้สีดำๆ นะคะ อันนั้นคือกินกับข้าวต้มได้เลยค่ะ เขาเอิ้นว่าหนามเลี๊ยบนะคะ ผลิตจากอิหยังเยาก็บ่ฮู้นะคะพี่น้อง แต่ว่าเป็นของจีนเนาะค่ะ ก็เลยเอิ้นหนามเลี๊ยบหนามบ๊วยนะคะพี่น้อง มาค่ะ ต้มข้าวต้มมากินด้วยกัน หรือสิกินกับข้าวสวยก็ได้ค่ะพี่น้อง แต่เมนูข้าวต้มสิเข้ากันที่สุดนะคะ ขอบคุณหลายๆ นะคะพี่น้องทุกผู้ทุกคนที่เข้ามารับชมค่ะ มากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ ขอบคุณกำลังใจดีๆ เด้อจากพี่น้องทั้งเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่นะคะ เข้ามาเว้านัวหัวม่วน เข้ามากินข้าวฮ่วมพามาค่ะ มากินข้าวด้วยกันค่ะ หมูผัดหนำเลี๊ยบกับข้าวต้มร้อนๆ จ้า